สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเราช่องพลายทองเงินนะครับผม อ๋อสวัสดีครับควานอะไรนี่ ควานบิ๊กนะครับผม
ฟันพริก
นี่ชื่อซีดออะไร
ดีดอคุณซับครับผม
เป็นอะไรครับ
อ๋อไอ้นี่น้ำกัดเท้า แล้วก็มีฝี
มีฝีด้วย
ครับผม
ซื้อมาใหม่บ่
ซื้อมานานแล้ว
คนอยู่เบื่อแต่คนแน่ไอ้ที่เจียม
แล้วก็
ฮะ
โลกเนี่ย อีกไปมาเจียมโลกลุ
เส้นเสียเส้น
คุณตาก็มาด้วยนี่ คุณตาลุนมาเยี่ยมช้างใครคุณตา
มา ดูพวกเขานี่แหละ
อ๋อ
มาดูลูกหนุ่มด้วย
ไหน
นี่ก็ลูกหนุ่มนู้นก็ลูกหนุ่ม
โอ้มาดูลูกอนุมบ่นี่เป็นตัวเทนบ่นี่ <laughs> เป็นตัวเทนครับคุณตามาดู เป็นไงตัวนู้นดีขึ้นยังคุณตา
คดีขึ้นแล้วตัวนั้น
อะไรทรายทองอ่ะพลายหรือพังน่ะ
สายทองพัง
พัง
สายทอง
อันนี้ก็พังเหมือนกันเนาะลูกหนุ่มเนาะ
นี่ก็พัง
อันนี้ชื่อพังอะไรคุณตานี่นะ
จำไม่ได้แล้ว
พังอะไรนะตัวเล็กพังอะไรครับ
พันล้านก่อน
ร้านนั้นมันใช่ตัวผู้โว้
ทองชุกโบอันนี้ทองไม่ใช่ทองชุกโบตัวผู้ตา อันนี้พันล้านนี่ตัวนี้
นั่นแหละ ไม่รู้ว่าเขาให้ชื่อยังไงไอ้จะไม่รู้
พังพันล้านนะครับ พันล้านก็
นี่แหละคนอยู่บึงเจียงเนี่ยนะนั่งนอนเจียงโปรดไปมาเจียงโปรดหรือเป็น
ฮะ อ๋อ คุณตาว่า ซีโดอะไรซีโดคุ้มทรัพย์เหรอ
เดี๋ยวนะถือว่าคุณซับ
ฮะบิ๊ก
คุณซับ
ว่าเหมือนช้างงาบ่ตา
เหมือนช่างงาน
เหมือนช้างงาคุ้นใหญ่เนาะตาเนาะ
คนใหญ่
ดูนะ
คุ้นใหญ่คุณตาว่าเหมือนช้างงานะครับคุณตาลุนว่าแต่เป็นซีโดครับ
เล่นจน ฮอนลองจนคุณจะใส่
เก็บแกะอยู่เลยตัว
นะ
เก็บแกะเลย อันนี้ก็
เป็นช้างครับแต่ก่อนเป็นช้างอะไรบิ๊กฮะบิ๊ก
พอที่เลย เนี่ยเชือกเลย ครับ
เป็นช้างอะไรแต่ก่อน
นี่นะแต่ก่อนครัวเขก
ทัวเค้ก
อยู่เกาะลันตา
แล้วก็ลันตานะครับผม
ลากไม้ก่อน ถึงไปได้ตัวแขก
อ๋อ อ๋อ ตอนนี้ก็มาเสียเส้นใช่ปะ
เสียเส้น
เสียเส้น
เสียเส้นมารักษาโรงพยาบาลได้กี่วันแล้วบิ๊ก
ในอาทิตย์กว่า2 อาทิตย์แล้ว
คุณหมอว่าเป็นยังไง
ก็อาการขาก็ดีขึ้น
อาการเขาดีขึ้น
ครับผมแต่ข้อยังไม่มั่นใจข้อยังไม่
โอ้คอยังไม่หาย
หาย
ต้องรักษานานใช่ไหม
ครับถึงจะหายก็ไม่ถึง 100%
อ๋อ
ไอ้ตัวแขกก็มันต้องไป
กับน้องเนาะฝีก็ต้องมีน้องตา
น้องแน่นอนเลย
น้องครับเหมือนช้างผมเลย
น้องแน่นอนเลย
ของผมนี่รักษามา5 ปีแล้วไม่หาย
แต่อันนี้หมูต่างดูอันนี้หมูต่างเนี่ย
ฮะ
ไอ้นี่มา
แต่ตั้งแต่กล่องเนี่ยอันนี้
พี่ฮัททำมัน
เนี่ยนะ
น้องเนี่ยน้องนั่นนิ่มๆน้องนั่นน่ะ
มันโปรป้าสิ
เนี่ยนะ
นี่เหรอ
ลองมาหาน้ำปลามาดงแล้ว วันนี้ไปน้ำปลาเจอไปอบเล่ละ
อันนี้ ไอ้ไฮโดรเจนฉีดปะเลยฉีดเราตัวยังไง
นี่นะ
เดี๋ยวมันต้องมาห้อยแล้ว เกี้ยงกระดงยำหยอง
28 ปี
อายุ 28ปี
ไม่ใกล้ไอ้ก็ไม่ใกล้ไอ้ไม่ยิงไอ้ยิงไอ้เกี้ยงก็
หางนี่สวยมากเลยตาสายหางเนาะ
หางสวย
หางก็สวยเลยหางเนี่ยใบโพเลย
ไกลงองมากันละ
ฮะ
กันละไกลงองมา
ให้ธรรมดา
แน่นอน
คุยเต่า
มองดงมองดงคึกอุ้ย
สม
ดงนุ่มเนาะ
เนาะ
เป็นวัยรุ่นเนาะครับยังสมบูรณ์อยู่ ถ้ากินเยอะนี่สมบูรณ์ หุ่นดีกว่านี้เนาะตาเนาะสมบูรณ์นี่สวยได้นี่
แต่ถ้าได้กินดีอยู่บ้านเราได้กินดีไม่ได้ทำงานเดี๋ยวมันก็อ้วนขึ้นอ่ะเดี๋ยวก็ตกมันแค่นั้น
ครับ เพราะว่าเป็นช้างวัยรุ่นเนาะ28 ปีนี่
ไอเจียงในจูเกาะลันตา
ปัวกระบี่เรารักษากระบี่
นี่ก็มาเยี่ยมนะครับพลายขุมทรัพย์
โตจุมานะ
น่านี่ตัวลูกไอ้แม่เราชื่อ
นี่จ้ะ
ขุมทรัพย์
นาโตจูมานะ
อันนี้น้องอะไรนี่
ตัวอยู่ว่ากัน
พันล้านใช่ไหม
บอยกลับที่ไหนล่ะ
ฮะตัวเล็ก
ตอบสิ
ครับผม
พันล้านครับผมควานมาอยู่ พ่อไปไหน
ตอนแรกปัวกระบี่เรารักษา
พ่อ
ฮะ
อยู่ตอนนี้แหละ
พ่อไปไหนไปทำกับข้าวเหรอ
ครับ
ไปทำกับข้าวนะครับ
เราว่าเวียเตะเวะได้หรอ
กินอาหารได้ยัง
ไม่ได้เลยครับ
มาไปละ
อื้อไหมอื้อไหม
ก็ ครับ
อื้ออยู่
ครับ
แต่ไม่กินอาหาร
ครับ
กล้วยกินไหม
ก็ไม่กินครับ
ไม่กินวะ
เตะมา
โอ้ไม่กิน
คนมาเนาะ
ก็ควานไม่อยู่ครับก็ไม่มีคนทานครับ
สัตว์
มากี่วันแล้ว2 วันแล้วใช่ไหม
ครับผม
ผมมา2 วันแล้ว ซึมซึมน้องก็ซึมซึมนะครับ ซึมนะครับ
ที่เกีย
ตาซึมซึม
ไอ้บิ๊ก
ทางนู้นก็อีก2 เชือกนะครับผมตอนนี้โรงพยาบาลก็มีช้างอยู่ด้วยกัน4 เชือกนะครับตอนนี้ นู้นก็ลูกพี่หนุ่มนะครับเหมือนกันนะครับผม
มาโน่จุดทุกให้ มาให้นะโน่
โรงพยาบาลนี้
มาเนาะ
ช้างไม่สบายเยอะนะ
โอ้
เอาให้บอยเหรอ
ครับผม ดูครับน้องยืนนอนหลับ
คนน้องโง่
กูเนาะเอา
เอา
นอนหลับนะครับ
เอา
เพราะว่ากลางคืนนี้ จึงรบกวนเยอะ
ครับ
ไม่ได้นอนครับดูครับ
ไม่ได้
ยืนนอนหลับ ก็มาเป็นกำลังใจให้ช้างทั้งสี่เชือกนี้นะครับก็ขอให้หายเร็วๆนะครับผม
เราลงไปจัด
เดี๋ยวมาดูไทยซึมซับต่อ คุณตานี้ มาดูแต่ซีโร่คุมทรัพย์สงสัย มีอะไรติชมมั่งคุณตานี่
จะมีอะไรเนาะ แต่ช้างเหมือนกัน
คุณตามาแต่เช้าบ่
แต่เช้า
อ๋อ โอ้ฟันเขาดีตาเนาะ ฟันเขายังดี
แต่ช้างยังวัยรุ่นเนาะ
กูตุไอ้จ้ามาแล้วนั่นล่ะ
อ๋อ
แม่ไอ้บึ้งลอย
ดูครับฟันเขายังดีนะครับผมเขายังไม่แก่นะครับแต่ว่า
เจียงที่ไหน ช้าง
เขาทำงานหนักมาใช่ไหมตา
17-18 ปีนี่เนาะ
ฮะคุณตาว่าหรือทำงานหนักมา
ทำงานหนักมาก
ก็เลยเหมือนช้างเกณฑ์เนาะตาเนาะ
ดู ทำงานหนักจนเสียเส้นเนาะ
ครับเสียเส้นดูครับเวลาเขาเดินนี้ เอียงไปข้างหนึ่งเลยใช่ไหมควันบิ๊ก
ครับ
เวลาเขาเดินนี้เอียงไปข้างหนึ่งเลยครับ
ฝั่งนู้นจะไม่มีแรง
ขามันจะกระตุก
ครับขาจากตุก
ฝั่งนู้นจะไม่มีแรงพยุงตัว
เออนะ
เราไม่อยู่แล้วฝั่งนี้
แต่ตอนนี้ก็อยู่ในความดูแลของคุณหมอแล้วนะครับผม ก็ขอให้หายเร็วนะพลายขุมทรัพย์
เขารักษาอยู่
โอ้พังโอ้สีดอขุมทรัพย์
ครับ จีโร่คนซับ
เขารักษาอยู่นู้นดินมันไม่แห้งเหมือนเรา
ครับ
บ้านเราเนี่ยดินมันแห้ง
พอได้มีโรงพยาบาลนี้พื้นปูนให้อยู่เนาะตา อันนู้นไม่ใช่เขารักษาแบบธรรมชาติบ่
เขามีพื้นปูนแบบนี้แหละ
โอ้พื้นปูนเหมือนกัน
ครับแต่เขาไปปลูกข้างนอกตรงนี้มัน
เขา จะเอาไปปลูกข้างนอกดินมันไม่เหมือนดินบ้านเราดินมัน
ฝนตลอด
อ๋อ
แฉะเพราะ ฝนทุกวันทุกวันเนาะ
เพราะว่าภาคใต้นี่ฝนบ่อยเนาะตา
อู้ภาคใต้มันก็ฝนดีอยู่แล้ว
เพราะมีสองฤดูเนาะฤดูร้อนกับฤดูฝนเนาะ ในเมืองบ้านเรามีสามฤดู นี่ยิงบิ๊กเลยเนาะ
นี่เนี่ยก้อนเจียมคือยาวิดนี่
ไอ้วินะกับบินมาขับ นอนเลยครับนนพังพันล้าน
อยากนอนแล้ว
พังพันล้านยืนนอนหลับ
อ้วนสี่จี้เนาะ
คุณ
อ้วนสามจี้
ตัวนู่นพังพลายทองหมดนะ
ครับนายห้อง
พังพลายทองดูครับ
สายทองสายทอง
หายดียังควัน
กำลังดีขึ้นครับผม
ก็
ดีขึ้นแล้ว
คดีขึ้นแล้ว
ครับผมดีขึ้น
ใกล้จะได้ออกหรือยัง
นะครับ
ใกล้จะได้ออกหรือยัง
ยังไม่รู้แล้วแต่หมอ
ยังครับ
หมอให้
ยังครับยังครับ
ยังไม่ให้ออกดูอาการไปก่อน
ยังไม่รู้เลยครับ
แต่คือคักดีเลยเนาะ
ครับ
หาวเลยนะ หาวได้อยู่สั่งหน่อย
หายาต้มแล้วก็วดแม่เนี่ยวัดลูกมัน
อ้วนมากเลยนะครับ
ยาไอ้
พัง สายทองพังสายทอง
ครับครับใต้ท้อง
คนสมบูรณ์มากเลยครับ
สมบูรณ์แล้วแม่สมบูรณ์เนาะ
แม่ ก็สมบูรณ์ลูกก็สมบูรณ์
มันบอกกินมันขัดเลยตึงเลย
น้ำมันค่อยกินหมดช่วงนี้
ครับมันกินน้อยๆครับกินน้อย
โอ้มันยังเจ็บท้องอยู่
เดี๋ยวแม่ละมั่งครับ
บางที
แต่สร้างมันบ่ค่อยสบาย
อาจเจ็บท้องก็มันยังท่านกิน
แล้วก็กินอย่างสี่นะครับคอยกินหลายไหมครับ
โอ้กินดุ
ครับ
กินน้อยแต่กินดุ
ครับ
นี่แหละ ยังเป็นห่วงตรงนี้แหละ หยุด
เอาอาวุธแม่ขี้บนเถาตาย
ฮะ
ตาย
อะไร
เนี่ยมันเป็นตาเนี่ยบัวไปนี่
ไม่
ตะบนอาณาจารย์เนี่ยปลองหวันว่า
ถึงโห
ยืนซึม
ลองไอเจียงดูมากอาจจะเป็น โรคพวกนี้นี่จะเกี่ยวเข้าปากเลย
ครับยืนซึมครับ FC ครับนอน
นอกจากว่า
อยากนอนแล้ว
จากนอนครับ
ยังเป็น งูตัว
นอนไหนแล้วมันบ่เปลี่ยน
ยา ไม่ให้กูหยาสร้างหน้าไปเก
ซึมมากเลยครับพังพันล้านเนี่ยยืนซึม
ไม่ได้
กินยาไม่ได้ครับพี่น้อง ยืนนอนรับอย่างเดียวครับ น้ำกินวะครับ
บ่กินครับ
น้ำมากินเลย
กำลังซึมก็อ่านคือหาวเลย
งาเกือบกินน้ำเกือบกิน
เป็นจังซี่
บ่กินเลยครับ
แต่อึอยู่
ว่าท่านได้เสียใจวันใดดอกเป็นจังซี่ ต้องออก
เดี๋ยวเรามาดูลิ้นของ พังพันล้านครับเป็นไง
ให้มันยัดใส่ปากเลย
เอ๊ะลองมุด
ยัดใส่ปากเลย
อันนี้ใช่ละเอากล้วยใช้เลย
40 ลองมุด
กินวะ
ปอกนี่ไหมปอกให้มันนี่ไหม
ลิ้นก็ยังดีนะครับผม
อืม
ไม่เป็นไร
อืม
แต่ซึม
จ่าตัวสิ
ปอกกล้วยแน่พี่
โอ้กินเลยเห็นกล้วยกินเลยครับผมนี่
บ่ต้องบอกดอก
โอ้เดี๋ยวลอยเอาหนักของหวานเนาะ
เห็น
สั่งอยู่นี่
โอ้อาของบ่แซ่บให้งอกินเนาะเว้ยโอ้บ่จานปากจานคอเนาะ
กล้วย โอ้สงสัยอยากกินกล้วยเด้นี่
มึงแก่ออกจากบนนี้ไปผูกอยู่บนแห้ง
ฮะ
เออ
สงสัยอยากกินกล้วยบ้าละเห็นกล้วยมันตายไงเลยนั่น
ๆลูกกระปอกแหบนี่
ฮะเนาะตาเห็นกล้วยมาตายไงเลยเห็นบ่เนี่ย
มาหาแต่หญ้านี่ว่างาสร้างงาเนาะ
โอ้กินไปลูกนึงเอา
สร้างไงมันยังบ่กินเลยหญ้าตัวนี้
คือคายออก
อ่ะ
คือคายออก
เป็นกับปาก
เปลือก โอ้ เจ็บปาก
ยาม่วงบ่
กินได้นะครับกินแล้วก็คายออกนะครับผม
เอ้กันพลังก็ต้องมาจริง
เป็นไปได้
เป็นกับปาก
ลิ้น อาปากเลย
แม่น
กินไม่ได้ครับเคี้ยวแล้วก็คายออกครับผม
มันตก
เจ็บข้างในหรือเปล่าเนี่ยเจ็บปากหรือเปล่าคุณตา เนาะตาเนาะ
สงสัยจะเป็นลูกออทิส
เฮ้ยครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนาะ
ไปเฮ้ย
กินครับกินแล้วก็คายออกนะครับ FC
ไป
ไม่ต้องกิน
ไม่กินเลยครับกินลูกกล้วยเดียวครับ
เอาละ
อืม
กินแล้วก็คายออกนะครับผม
ต้องกิน
เจ็บจังหวะนี้เนาะ
คืนบ่ได้
เดี๋ยวก่อน
กินมาได้น้ำกินมาได้ว่าหำอะไร
กินน้ำเลยบ่
มันกินน้ำบ่
บ่
น้ำกินมาได้
กินอยู่แต่ว่าอันนี้กินแบบบ่หลายไหมครับ
กินมาหลาย
กินอยู่สองสามคำ
อ๋อ แม่อีตะกอนพ้นเผา
แม่กลางตะกวางเนาะ
จะคุณประกอบ
อืม
ก็ให้แม่กลองไอ้บางอย่างเบ้ยให้ไอ้กีฬาแบบทุกกลองไอ้กัดก้อนกระตัวกัดก้อนกัดก้อนเลย ตอนคิดล่ะ ตรงกลางตะกอนนะครับ
สงสารน้องครับน้องกินไม่ได้นะครับผมอยากกินแต่กินไม่ได้
คือกล้วยห้องห้างไหมเนาะคุณอาจารย์บอก
โอ้โหเห็นยังนั่น
แม่น
โอ้จะปีนเสาติ
ใจเย็นนะคุย
คือไม่แห้งเลย แห้งหลายเลย
ให้หลายจึงได้คนดิ้นรนเนาะ หูเจ็บสั่นดิ้นรนแน่
ตอนวันนั้นว่าเป็น โอ้
ขอตัวไปใส่วะ
ดูบ้านดู
โอ้ ให้ตัวเผา
สิรอดบ่จัง
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ให้ซีทุกท่านนะครับผมรับชมมันพอสมควรนะครับก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ กดติดตามในช่องพลายทองเงินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับ
เป็นห่วงแห้งจังซี่เขาเป็นห่วงแห้ง